นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ขอเคารพต่อองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเคารพต่อพระธรรมคำสั่งสอนองค์สัมมาเจ้าเคารพต่อพระสงฆ์สาวกสัมมาเจ้าตั้งใจทำสมาธิแผ่เมตตาไปของพระธรรมคำสั่งสอนองค์สัมมาสัมพุทธเจ้าด้วย มีผู้สงสัยหลายคนมาถาม ว่าทำไม จึงจะเข้าถึงธรรม อันนี้ ยากนักหนา ถ้าไม่มีบุญเก่าจะเข้าถึงธรรมนั้นยาก คำว่าโผฏฐัพพาธรรมารมณ์มาสัมผัส ทางกาย ทางจิต อันนั้นเนี่ย จึงจะเข้าถึงธรรมได้ ของเก่า นั่งสมาธิ คำว่าโผฏฐัพพารมณ์นั้นรูปธรรมมาสัมผัสทางกายมีกายกายเบามีกายเย็นมีแสงสว่างมีอะไรก็แล้วแต่มีเสียงที่มาปรากฏนี่เขาเรียกโอภาส อันนั้นเขาเรียกว่ารูปธรรม อันนั้นจึงจะเกิดตัณหาฝ่ายบุญและจึงจะทำได้และจึงจะวางโลกได้เพราะว่าอยากรู้อยากเห็น ถ้าไม่มีอย่างนั้นก็เอาอุปนิสัยไปในภายภาคหน้าเดี๋ยวก็เบื่อหน่ายทำแล้วก็ขี้เกียจก็เลิกไป ก็เป็นของธรรมดาเพราะว่า บุญเก่าเราน้อยบุญใหม่ก็สะสมไปเรื่อยๆคิดว่าเอาอุปนิสัยไปในภายภาคหน้าก็แล้วกัน ถ้าจริงจังนั้นจะต้องมีการมาปรากฏรูปธรรมมาปรากฏอืม จะมีเสียงอะไรก็แล้วแต่อันนี้เป็นรูปธรรมทั้งหมดเขาเรียกว่าโผฏฐัพพาธรรมารมณ์มาปรากฏแล้วก็จะมีโยนิโสมนสิการพิจารณาโดยแยบคายว่าอะไรหนอ พิจารณาจนเห็นกองสังขารแล้วก็เห็นทุกข์ อันนี้จึงจะได้ฌานแล้วก็จะยกจิตขึ้นสู่พระกรรมฐานเขาเรียกว่าวิตก ก็มีธรรมเกิดขึ้นมาเมื่อมีธรรมเกิดขึ้นมาตอนนี้ก็มีวิจาร วิจารก็ประคองไว้ตั้งจิตไว้ไอ้นู่นไอ้นี่ทั้งภายนอกภายในพิจารณา ให้เห็นธาตุวัตถุโดยปริยายอันนี้ ถ้ายังไม่ถึงตรงนี้ ก็ยังอยู่เป็นโลกิยะ โลกิยะที่ ฌานเป็นโลกิยะฌานที่เป็นโลกุตระอันนั้นเขาเรียกว่า เจอละเจอกระแสพระนิพพาน ถ้ายังเป็นโลกิยะที่เขาเรียกว่ากัญญาณปุถุชนอันนี้เพิ่งจะเพาะเชื้อ ไม่มีอะไรก็เกิดความเหนื่อยหน่ายทุกสิ่งทุกอย่างก็เบื่อก็ไม่อยากทำอันนั้นก็มีปล่อยมั่งเลิกมั่งทำมั่งขี้เกียจมั่งอันนี้ก็ธรรมดา ถ้าธรรมารมณ์ที่มาปรากฏก็เกิดปัญหาอยากรู้อยากเห็นอยากทำตอนนี้ก็ วางไม่ได้แล้ว เหมือนอย่างว่าขึ้นหลังเสือละ ลงไม่ได้ลงเสือกัด อันนี้เขาเรียกว่าบุญเก่ามีแล้วมีการขยันแล้วต่อไปพอยกจิตขึ้นสู่พระกรรมฐานก็มีแล้วพอยกจิตขึ้นสู่พระกรรมฐานก็มีธรรมเกิดขึ้นเฉพาะหน้าอันนี้แหละเขาเรียกว่าเป็นองค์ฌานแต่เป็นโลกิยะ ทำไว้ประคองไว้ตั้งไว้เจริญฌานอยู่เรื่อยๆถ้าไม่ข้ามโคตร แสดงว่าก็ ต้องทำไป บางที ชาตินี้ยังไม่ข้ามก็มีเออข้ามไปไม่ได้ก็ ก็ยังไปสู่เขาเรียกว่าไปสู่พรหม กามาวจรังคำว่ากามาวจรนี่ เราท่านทั้งหลายนี่อยู่ในกามาวจรทั้งหมด ไปสวรรค์ก็อยู่ในกามาวจร แต่ถ้าองค์ฌานเกิดขึ้นอันนี้เขาเรียกว่าไปสู่พรหมละรูปพรหมอันนี้จึงจะเรียกว่านั่นแหละที่ก็ทำรูปมาให้ดูนั่นแหละมีเมตมีสี่หน้าเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขาก็เรียกว่าเจริญอย่างนี้พรหมอันนี้ก็แสดงว่าพ้นกามาวจร ถ้ายังไม่ถึงตรงนั้นก็อยู่นี่แหละกัญญาณปุถุชน สงสัย อะไรก็แล้วแต่ให้เกิดตัณหาฝ่ายบุญแล้วจึงจะวางโลกได้แต่นี้มันมีความขยัน ทางโลกก็จะไม่ มาฝ่ายบุญอยากรู้อยากเห็น เพราะว่า <coughs> มาสัมผัส ทางจิตมาสัมผัสทางกาย อันนี้จึงจะเรียกว่า คุณวิเศษ ของพระเจ้า <coughs> แต่เป็นโลกิยะ แล้วก็ต้องให้เอาไตรลักษณ์เข้าไปประกบไว้เรื่อยอนิจจังมันไม่เที่ยงเป็นทุกข์บังคับไม่ได้ทุกสิ่งทุกอย่างมันเป็นอนัตตาทั้งหมด สิ่งเหล่านี้อยากมีมันก็ไม่มี อยากให้เกิดก็ไม่เกิดอันนี้เขาเรียกว่ารูปธรรมรูปารมณ์ที่มาปรากฏ อันนี้จึงจะถูกต้องถ้าไม่มีงี้ก็ไม่ถูกต้อง <coughs> อะไรก็เกิดเบื่อแล้วก็พิจารณากาย ดูกายในกายให้แตก กายในกายนี่ ปัญจกรรมฐานนั่นแหละ ถ้าแตกก็เจอดินเนี่ยดินก้อนหนึ่งเท่านั้นเองไม่มีอะไร ดินตั้งอยู่ก้อนหนึ่ง รูปรสโผฏฐัพพะภายนอกมากระทบอันนั้นเป็นรูปตัวรู้ตาหูจมูกลิ้นกายใจนี่มีตัวรู้อยู่ตัว อันนั้นก็ได้พบละรูปธรรมมาปรากฏแล้วก็เรียกว่าธาตุสิบแปด ตรงกลางหกรูปรสโผฏฐัพพะข้างนอกหกตาหูจมูกลิ้นกายใจหกอันนี้เขาเรียกว่าธาตุสิบแปด ภาราหเวอันนี้เป็นขันธ์ห้า ถ้าเจออันนี้ ชาตินี้ก็ไม่เสียเวลาแล้วอันนี้ก็ไปสู่พรหมโลกอันนี้อายุไขก็นานและถ้าเจริญมีปัญญาจริงๆขึ้นไปก็ได้ฟังธรรมพุทธเจ้า ตอนที่พระธาตุนิพพานถ้าไม่งั้นก็ เจริญยิ่งๆขึ้นไปจนไปถึงคณิกกาพรหมหลุดพ้นไม่มีการลงมาอันนี้แล้วแต่บารมีของใครที่สร้างสมมาตั้งแล้วก็ความปรารถนามี อันคำอธิษฐานมาแล้วทั้งหมด ทุกสิ่งทุกอย่างจะมีมาทุกคนจะมีมาจนถึงขั้นนี้เขาเรียกว่ามนุษย์ มนุษย์ก็เป็นผู้ประเสริฐ การที่เกิดเป็นมนุษย์ก็ยากแล้วมาเจอธรรมก็ยากเข้าไปอีกแต่มันได้โอกาสมีโอกาสที่ว่าจะได้สัมผัสได้ถูกต้อง รูปารมณ์ธรรมที่มาปรากฏอันนี้จึงจะเรียกว่าตัณหาไฟบุญก็จะเกิดอันนี้ก็จะวางโลกได้ถ้าวางโลกได้ก็หมดการห่วง อภิเยหิสัมปโยโคทุกโขนะความประสบกับสิ่งไม่เป็นที่รักที่พอใจก็ไม่เป็นทุกข์หมดอย่างนั้นเลิกเลิกห่วงใยอะไรทั้งหมดในโลกนี้ อภิเยหิเนี่ยความพลัดพรากจากสิ่งเป็นที่รักที่พอใจก็ไม่เป็นทุกข์หมดเพราะว่าเหมือนนาง พระ ขีณาสพว่าปดาจารา ทุกคนก็จะเป็นพนันทั้งหมดก็จะเหมือนกันทั้งหมดทุกคนก็จะเหมือนกันทั้งหมด ถ้าทำไม่เกิดตัณหามันก็ไม่มี ตัณหาไม่มีจะก็อยากทำแต่มันไม่เจออะไร ไม่เจออะไรพิจารณาก็เท่านั้นน่ะวิจารณ์ก็เท่านั้นน่ะยกจิตเท่านั้นนั่งสมาธิ มันจะต้องมีรูปธรรมมาปรากฏ ถึงจะเรียกว่า ของเก่ามีแล้วก็ตัณหาไฟบุญแล้วก็ต้องเอาไตรลักษณ์เข้าไปกบไว้ อนิจจังไม่เที่ยงทั้งหมดเป็นทุกข์ทั้งหมดบังคับไม่ได้ทั้งหมดแล้วก็เป็นอนัตตาทั้งหมด สิ่งเหล่านั้นไม่เป็นอนัตตาแต่กายนี้ต้องแตกไปอยู่ที่ภาชนะดินพิจารณาพันนี้ก็เจอกายในกายเมื่อเจอกายในกายก็จะได้สกายทิฏฐิ มีดินก้อนเดียวเท่านั้นแหละละเอียดที่สุดเนี่ยนะเข้าไปถึงสมาบัติแปดนะ เขาเรียกว่าได้ดินก้อนเดียวที่มากระทบเป็นรูปจะรู้เป็นนาม สุดยอดก็นามรูปังอนัตตารูปก็ดับนามก็ดับไอ้นั้นจะข้ามโคตรไปได้ไอ้นั้นก็แสดงว่าพ้นพ้นแน่แล้ว ได้ลงสู่กระแส เมื่อไรกลายเป็นจักขีเนี่ยเขาเรียกว่าองค์เกิด แต่กลายเป็นจักขีที่มีกระทบถูกต้องมันนั่นก็เรียกว่ารูปารมณ์รูปกระทำมากระทบ เนี่ยถ้าไม่มีอย่างนี้ก็ไม่ไม่ไม่จริงทั้งนั้นอะไรก็ไม่จริง และที่มีก็ไม่จริง ต้องให้เป็นอนิจจังให้หมด แล้วถ้าจริง รูปธรรมเกิดขึ้นมาก็ไม่จริงอีกแหละทำไม่มี ทำไม่มีเนี่ยนะรูปธรรมมันนะทำไม่มีก็เรียกว่า เป็นรูปพรหมแต่ทำไม่มีจึงจะได้อารูป รูปฌานทำได้อารูปฌานอันนี้ก็ก็จะกายก็จะไม่มีแล้ว รูปกับนามก็จะไม่มี แล้วก็ ที่สุดนะ ไม่มีตัวรู้ตัวรู้ก็ตัวธาตุเออเป็นธาตุรู้แล้วก็เหนือรู้เหนือรู้ก็เหนือธาตุแต่เหนือธาตุก็เหนือธรรม ก็พ้นโลก ส่งคืนหมดอันนี้ไม่ใช่ธรรมดาอยากนักหนาไม่ใช่ ส่งคืนไม่หมดไม่ไม่มีอะไร ก็อ่ะก็ได้ฌานก็เอออย่างดีได้ไปสู่พรหมพ้นกามาวจร กามาวจลัง พ้นกามาวจรก็แสดงว่าใช้ได้ ถ้าเจอฌานังอะเจอแล้วเจอรูปฌานแล้วรูปอารมณ์ที่มาปรากฏอันนั้นก็ละละหมด การที่เราจะส่งคืนได้นี่ ต้องได้ฌานก่อนนะถึงจะเรียกว่าส่งคืนเมื่อส่งคืนพระนิพพานก็แจ้ง สมาธิก็มี เป็นขั้นตอน มรรคหนึ่งมรรคสองมรรคสามมรรคสี่มรรคห้าไม่มีอันนี้ไม่ใช่ธรรมดาเออที่ พุทธเจ้าแสดงไว้นั่นว่าจริงทั้งหมดแต่มันยากยากตอนที่ของเก่าของเรามีหรือเปล่าของเก่าของเราถ้ามี ดีก็ถึงแต่มันมีทุกคนที่จะมาทำอย่างนี้แต่มันมีมากมีน้อยเออ กำลังของเก่าถ้าดีก็ใหม่นี้รู้ละทำดีรักษาสิ่งให้ดีเมื่อใหม่นี้ดีเก่าดีก็ ถึงอันนี้ก็ถึงก็ได้ ไม่ได้รูปฌานก็ตอนนี้ก็ไปรูปอารมณ์แล้วเออไปรูปฌาน นี่ไปสู่พรหมสิบหกชั้นอันนี้ไม่ธรรมดา อันนี้ก็สบาย พาลาหเวคันห้าก็วางเรื่อย วางไปจนรูปนามวางหมด นามรูปังอนัตตาไม่เอาละตอนนี้ถึงจะเรียกว่า วิมุตติรส อันนี้ก็เจอละเจอของละเอียดก็เจอกาก ก็ล่อนกาก ตำใหม่เรื่อยมันตำแป้งเนี่ยเอาละเอียดหมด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 นั่นนะจึงจะถึง อรหัตตมรรค เมื่ออรหัตตมรรคตอนนี้ก็เสด็จขั้นไหลได้แล้ว กิเลสทั้งปวงก็จะขาดออกจากสันดานสิ้นอาสวะ อันนั้นก็จะไม่กลับมาอีกแล้ว บาง คนก็อยากแต่ก็ภาระมันแยะ เพราะว่าโลกมันดึง ดึงหมดแล้วก็กรรมดึงดึงไว้ อืมเหนียวแน่นนักหนาเหมือนกับตังก็ดักลิงอยู่นะ ไม่มีการหลุดหลุดยากหลุดจากโลกนี้มันหลุดยากนักหนาแล้วก็กรรมนั่นก็หลุดยาก อืมของตัวเองมีห้าขันธ์ ก็แย่อยู่แล้วยังไปห่วงโน่นอีกห้าขันธ์ไปห่วงโน่นอีกห้าขันธ์มันมีสิบขันธ์ยี่สิบขันธ์สามสิบขันธ์ ห่วงพ่อห่วงแม่ห่วงพี่ห่วงน้องห่วงลูกไม่รู้ว่ากี่ขันธ์แบกของคนอื่นไม่รู้เท่าไหร่ของตัวเอง วางไม่ได้ของคนอื่นก็วางไม่ได้อันนี้มันยากตรงนี้นะครับ ไม่ใช่ง่ายแล้วก็พระนี่โอ้โหย ปฏิบัติไม่เอาอะไรแล้วอืมและยังไม่ได้ แล้วญาติโยมขนาดไหน ก็คิดให้ว่าเอาอุปนิสัยไปก็แล้วกัน พระบ้านไม่เช่าข้าวไม่ซื้อเหมือนแสดงให้ฟังอยู่เนื่องด้วยผู้อื่นเนี่ยแล้วปฏิบัติปัญหาไฟบุญเกิดอ่าใช้ได้แล้ว เห็นแสงสว่างเห็นอะไรต่ออะไรเยอะแยะอย่างนี้นะไม่มีการยึดถือ เป็นอนิจจังให้หมดเป็นทุกข์บังคับไม่ได้อยากจะเห็นอีกไม่เห็นอยากจะมีไม่มีอีนั่นเขาเรียกว่า รูปธรรมมาปรากฏให้เป็นอนัตตาไปให้หมด แล้วก็เกิดใหม่แล้วก็เป็นอนัตตาอีกสิ่งใดเกิดสิ่งนั้นดับเมื่อไหร่นะเมื่อนั้นก็แจ้ง แต่สิ่งใดเกิดแล้วก็ยังชอบอยู่อันนั้นก็ตัณหาทั้งนั้นแหละ เพราะว่าไม่ใช่ของจริง ขนาดเป็นองค์ฌานแล้วก็จะทำไม่ให้มีเนี่ย ขนาดนี้ก็ไม่ใช่ ไม่ใช่ง่ายแล้วพอได้ฌานแล้วก็ทำไม่ให้มี ได้รูปฌาน ทำไม่ให้มีที่กำลังเป็นอยู่นี่ก็ได้อารูปฌานว่า อวิหาอัตปาตุทัสสีสดสานั่นแหละสุทัสสาสสีนั่นนั่นสีนั่นไปนู่น แล้วทำไม่ให้มีอีกเนี่ยมาทำไม่ให้มีก็นั่นวิมุตติ เหนือรู้เรียกว่าไม่ติดรู้ ตัวรู้นี่ไม่ให้มีอีก ถ้ารู้ก็ยังมีเราอยู่นั่นแหละ เหนือรู้เหนือรู้ก็ลงสู่กระแสของพระนิพพาน สู่ได้ลงไปแค่ไหน มาถอยขึ้นมาก็มีตัว ทุกสิ่งทุกอย่างที่จะเข้าถึงหลุดพ้นเนี่ยโอ้ยไม่ใช่ยาก ที่ เป็นวสีชำนิชำนาญ บาท จตุตถฌานนั่นแหละเป็นบาทของอภิญญาอ่าแล้วก็ทำ ไม่รู้ละรูปก็ทำที่ทำน่ะเขาเรียกว่าฤทธิ์ทำได้ทุกอย่างนู่นเนี่ยก็ทำก็เพื่อช่วยอนุเคราะห์คนอื่นเท่านั้นแหละ อ่าเปรียบเทียบต้นไม้ อ่าตอนนั้นเราทำได้อะไรก็ได้ผลมันดก แต่ต้นมันตายแล้วผลมันก็ไม่มีอ่าเราก็เหมือนกันนั่นแหละเออที่ทำได้ทุกสิ่งทุกอย่างเมื่อตัวตายแล้วก็ไม่มีไม่ยึดถือ ช่วยอนุเคราะห์อย่างอื่นอย่างเดียวให้กิเลสทั้งปวงขาดเหมือนสามเณรกิจจานั่นเหาะได้แล้ว อะไรก็ไปบิณฑบาตก็เหาะไปบิณฑบาตอาจารย์บอกว่าฤทธิ์นั้นเรื่องเล็ก พระนิพพานนั้นเรื่องใหญ่ ต้องให้กิเลสขาดออกไปให้หมด รูปธรรมเหล่านั้นมาต้นมันตายแล้วก็ไม่มีหรอก แต่ต้นมันยังมีอยู่ก็ทำได้ก็ดีดีดีก็ชอบใจชอบใจก็เป็นตัณหา งั้นแหละ ก็ว่ามีสังขาร ไม่ใช่ง่ายหรอกเออยากมากแล้วก็ให้พิจารณาว่าโลกนี้ ละให้หมด อะไรก็ไม่เอาเหลือแต่ข้าวกับน้ำนะ ให้รูปปรมัตถ์มันสดอยู่ได้วันหนึ่งคืนหนึ่ง พอต่อไป มีธรรมเกิดขึ้นเนี่ยไม่ได้มีวันหนึ่งคืนหนึ่งเรามีราตรีเดียว คำว่าราตรีเดียวเนี่ยก็ไม่มีการหยุด หยุดไม่เป็นแล้ว ไม่มีกลางวันไม่มีกลางคืน เบิกบานเป็นผู้รู้ผู้ตื่นเบิกบานตื่นไปได้แค่ไหน ยังหลับอยู่อ่าหลับอยู่ก็เอาให้ตื่นให้ไม่ให้มี อันนี้มาเออเนี่ย ยากตอนนี้ครับไม่ใช่ง่ายหรอกครับ เอาว่าเอาวิสัยไปในภายภาคหน้าอืมได้มา พรุตะเคียนก็เรียกโชคดีแล้วดีที่สุดแล้วได้อยู่ใกล้พระ ได้พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นที่พึ่ง ก็อยู่ไปอะไรก็ไม่มีการเดือดร้อน แค่อาหารจะเดือดร้อนได้ไงแต่โลโภมีก็แสดงว่า วางโลกไม่ได้ ขนาดมีธรรมนั่นแหละ ถึงพรหมโลกแล้วนะ แต่โลโภยังมีค่ะ ธรรมที่เกิดขึ้นภายในเนี่ย รูปราคะรูปราคะนะ <laughs> ยังวางไม่ได้ ก็ต้องทำให้มี มีราคะ ราคะก็คือสังขาร ไม่ใช่ง่ายหรอกครับ แต่ไม่ มันก็ ไม่พ้น จากบารมีเพราะอุปนิสัยมันมีมา ได้เป็นมนุษย์เนี่ยมันยากที่สุดแล้วว่าจะได้เป็นมนุษย์แล้วว่าจะได้พบพระพุทธศาสนาได้พบพระธรรมได้พบพระสงฆ์นี่ไม่ใช่ง่าย ยากนักหนา ความสบาย ก็ให้เป็นทุกข์เป็นทุกข์ยังไงเป็นทุกข์ว่าตัวเก่านี่มันเสื่อมไปทุกวันทุกวันทุกวันมีแก่ชราชำรุดทรุดโทรมแล้วมันจะเหนื่อยหน่ายแล้วมันจะวางได้แล้วธรรมจะเกิด ความอยากเป็นตัณหาแต่ขอให้เป็นไฟบุญเป็นไฟบุญก็ศีลก็บริสุทธิ์ถ้าเป็นไฟบุญศีลไม่บริสุทธิ์นั้นไม่ใช่ไฟบุญค่ะ ไฟบุญนั้นศีลบริสุทธิ์ไม่ต้องการอะไรทั้งหมด สั่งศีลห้า ศีลแปดศีลสิบ ศีลสองร้อยยี่สิบเจ็ดนี่ไม่ใช่ธรรมดา ละเอียดที่สุดแล้ว เลื่อนชั้น ชาวโลก ผู้ครองเรือน เมื่อมีรูปอารมณ์มากระทบอันนี้ก็เลื่อนชั้น ไม่เอาแล้วศีลห้าเอาศีลแปด พอต่อไปนี่ไม่ต้องขอศีลเลย มีศีลอยู่ในตัว อย่างนี้เขาเรียกว่า ติเตียนตัวเองโอ้เรานี่อยากโอ้เรานี่ผิดไปหน่อยละโอ้เรา อันนี้บริสุทธิ์หมดจด อืมอันนี้ก็เป็นองค์ฌาน ไม่ใช่ง่ายยากนะคะ ถึงตอนนั้น ถ้าส่งคืนนี่ของในโลกนี้ยังติดอะไรก็ส่งยังติดอะไรก็ส่งส่งคืนหมด พอส่งคืนหมดก็สองตัวนั่นหาย ราคะกับโทสะเกลี้ยงพอเกลี้ยงก็เห็นธรรมชาติโดยตรงเป็นวัตถุโดยปริยายจิตก็สงบ ราคะตรงนี้เหลือแต่ภายในรูปธรรมที่มาปรากฏแค่นั้นเองนะครับ รูปารมณ์ที่มาปรากฏ ละเอียด เย็นสงบแต่ชอบใจใช้ไม่ได้ยังมีตัวตัวนี้เขาเรียกว่ามีเราอยู่ เหนือเรานู่นน่ะเป็นอมตะ อันนี้ไม่ใช่ธรรมดา คำว่าอมตะนี่ไม่ใช่ธรรมดาค่ะ สุขที่ไม่ต้องทำอะไรอีกแล้วสุขที่หมดการดำริ ไม่ต้องดำริอะไรอีกแล้ว เหลือกินเหลือใช้เหลือทุกสิ่งทุกอย่างเต็ม เปี่ยม ไม่มีแล้วซ้ายไม่มีขวาไม่มีหยดแมะก็ล้นหยดแมะก็ล้นแล้วนะ บุญ หมดการเจตนาอันนั้นยาก เราก็ทำไม่ได้ ต้องพระอรหันต์นั่นนะทำได้แต่ให้รู้ว่าเออ อันนี้ละอันนี้ละอันนี้ละอันนี้ ไม่งั้นพระอานนท์ก็ไม่เป็นโสดาอยู่ ยี่สิบห้าปีแล้วค่ะเขาก็ เป็นพระอรหันต์มาแล้วเขาก็ต้องอยู่ถึงยี่สิบห้าปีทั้งๆที่รู้ทุกสิ่งทุกอย่างรู้หมดแต่มันไม่ข้าม มันไม่ขาด นั่นก็เรียกว่า เขาจะต้อง เป็นพระหุสูตร คือเขาก็พระอานนท์ทำไว้ทั้งหมดเนี่ยพระธรรมเนี่ย พุทธเจ้าแสดงธรรมที่ไหนมาต้องแสดงให้เขาฟัง แล้วเขาก็จำแม่นเหมือนกับตอกตะปูลงไปในไม้มิดถอนไม่ออก แล้วเขาก็อุปถากพุทธเจ้าอันนั้นเขาสร้างบารมีเขาเรียกว่าทะสะบารมี อย่างพระโมคคัลลาพระสารีบุตรนั่นเขา เป็นอุปถากเออเขาเป็นสาวก เขาไปก่อนหมด เขาไม่อยู่แล้วก็ไป เพราะว่าภาระเขาไม่มีอะไรเขามีแต่คุ้มครองพระเจ้าเท่านั้นเองนั้น แต่พระอานนท์ภาระเขาจะต้องร้อยกรอง ทำพระสังคายนา ให้เรียบร้อยกับพระอุบาลี ทีนี้ ปรารถนาใครจะปรารถนาเป็นได้ทั้งนั้นน่ะปรารถนาไงก็ได้งั้นน่ะ สุดแท้แต่ ปรารถนาธรรมดาธรรมดาก็ เอาจากส่วนตัวก็ไม่เท่าไหร่นักหนา ถ้าช่วยผู้อื่นก็ มีกำลังมากหน่อยนี่นั่นก็เป็นธรรมดา องค์สุดท้ายก็พระมาลัย ถ้าสีติก็หลุดหมด ไปไปหมดพ้น หมดพระเจ้าแล้วไม่ เขาไม่อยู่ก็ไปหมดแล้ว เหลือแต่พวกที่ หลังๆเนี่ย ทำสังคายนา พระกัสสปมา เป็นตัวโผใหญ่ อายุก็ร้อยยี่สิบปีไม่ใช่ธรรมดา พระเจ้าแปดสิบแล้วเขายังอยู่อีกเท่าไหร่นะ อายุอีกสี่สิบปีอายุเขา อยู่ เขาก็รุ่นราวคราวเดียวพระเจ้าเหมือนกัน นางภัททา ให้นึกอยู่เสมอว่าให้ได้อุปนิสัยไปในภายภาคหน้าก็แล้วกันอยู่นี่ แค่นั้นแหละ มีที่ให้นอนมีอาหารให้กินแล้วก็มีมีทุกอย่าง รับได้เลี้ยงได้หมดเลย อย่างนั้นก็ ทำได้ทุกสิ่งทุกอย่าง แล้วก็สอนให้ทุกวันจะทำได้ไม่ได้ ถ้าได้ตัวเองก็รู้ถ้าไม่ได้ตัวเองก็รู้ เพราะว่า คำว่ารูปธรรมมาปรากฏ ไม่ต้องห่วง มาทำแค่นี้ได้อุปนิสัยแล้วค่ะทำไปเถอะแล้วก็ทำมันเกิดตัณหาก็เกิดตัณหาไฟบุญเกิด ก็เรียกว่ารูปธรรมโผฏฐัพพะธรรมอารมณ์มาสัมผัสอันนี้ก็มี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 ก็เดี๋ยวพอถึงคราวปัจฉิม ปัจฉิมวัยตอนแก่เฒ่าจริงๆอันนี้ก็มีความชำนิชำนาญไอ้นี่แก่ไอ้นี่แก่จริงแล้วเจ็บจริงแล้วจะตายจริงแล้วอันนี้ก็เหมือนคิริมานนท์อาจจะหลุดได้แล้วก็มีธรรมได้ ถ้าไปพ้นกามาวจรก็ได้ก็ตอนนี้ก็สบายหน่อยไปสู่พรหมมาสบาย แล้วสู่พรหมก็มีอุปนิสัยมีอุปนิสัยที่มีไตรลักษณ์ ติดตามไปอนิจจังทุกขังอนัตตานั่นน่ะเป็นองคลักษณ์ของธรรมของพุทธเจ้า แล้วก็เจริญไปเรื่อยพิจารณาไปเรื่อยอยู่ชั้นไหนก็ ดี นั่นเขาเรียกว่า ไม่เสียหาย ไม่เจ็บพรหมลูกฟักแล้วอันนี้มีปัญญา มีไตรลักษณ์เข้ามาประกบไว้ ก็ดี สู้อยู่อย่างนี้แหละทำทุกวันนะขอข้าวมื้อเดียวนั้นแหละแล้วก็เยอะแยะ ปัจจัยก็ไม่ต้องไปหาอะไรก็มีเองนะหมดจะผู้มีวิสัยก็มาอธิษฐานได้เป็นวาจาถึงพระพุทธธรรมพระสงฆ์เป็นที่พึ่งเราก็อนุโมทนาให้ก็แค่นั้นแหละ แล้วก็เป็นอุปนิสัยไปในภายภาคหน้าถ้าอยากปฏิบัติก็จริง สอนจริงอะไรจริงจริงหมดถ้าไม่จริงเหมือนที่พูดก็แสดงว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้น ถ้าจริงเกิดขึ้นก็จริงแต่จริงอ่ะตัวเองยังไม่อ้อก็ใช้ไม่ได้ถ้าอ้อก็ไม่นั้น ธรรมก็มีเกิดขึ้นภายใน เรียกว่ารูปารมณ์รูปธรรม แล้วก็ทำไม่ให้มีอีกเนี่ยเออจึงจะว่าง ผ่องใสต่างๆไม่ติดต้องก็เย็นอะไรแต่นี้เย็น นอกนี้ที่เอาตัวรักทิ้งไปเอาตัวชังโลภโกรธทิ้งไปก็ธรรมชาติโดยตรงเลยตอนนี้อยู่สงบเย็นอยู่กับธรรมชาติ ไม่มีละ ราตรีเดียว ร้อนก็ไม่ร้อนหนาวก็ไม่หนาวเออ อยู่ในสมาบัตินั้นๆอยู่ในธรรมนั้นๆสงบเย็นเต็มที่มีสุขเป็นอมตะอีธรรมนี้มันยากนักหนา